เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับ ตอนนี้มาดูกับผม hastgame pangpond มันอยู่ใน Reaction เกมใหม่ นั่นก็คือ Five Nights at Freddy's Security Breach แล้ว โอ้โหยเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมาก ซึ่งผมเห็นไอตัวอย่างเกมนี้ภาคเก้าเนี่ย ถึงเลยอยากจะ Reaction มานานเลย รู้สึกว่า รู้สึกว่าตัวอย่างน่าจะลงประมาณตีห้าห้ามั้งเออ น่าจะตีห้า แล้วก็ผมไม่ ผมตื่นแต่เช้านะ แล้วก็เจอ เจอตัวอย่างเนี่ย ก็เลยอยากจะ reaction มา ผมนี่เตรียมตัว reaction ซึ่ง Security Breach เนี่ยมันจะเป็นภาคเก้ารู้สึกว่า คนสร้างเกมเนี่ยมันก็สร้างเดียวกันกับไอ้ Final Fantasy Help Wanted แล้วก็ทุกอย่างอื่นเป็นเกมของเจ้าของนี่แหละ ซึ่งของคุณสกอตนะ ซึ่งไม่รู้ว่า Security Breach เนี่ยมันจะมีอะไรกันมั่ง แล้วก็เกมออกวันไหน ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่ามาไปชมกันเลยครับมา อ่า เตรียมพร้อมเลย ผมเปิดซับซับไตเติลไทยเรียบร้อยนะ มีการคำพูดด้วย
Gregory,
เกเกอรี่
your friends are worried about you.
เพื่อนของคุณเป็นห่วงคุณ
They're here with me.
พวกเขาอยู่ที่นี่กับฉันเปิด ออกมา
Please come out.
อืม ดูเด็สวยมากเลย
Gregory, I may have lost my temper earlier,
เกเกอรี่ ฉันอาจจะเสีย จังหวะไปก่อนหน้านี้
but it was just a glitch.
แต่มันก็แค่การ
It won't happen again.
ดับมันจะไม่เกิดขึ้น อีกครั้ง
It's been such a difficult day for all of us.
อืมโอเคประตูเปิดแล้ว ว้าวภาพแม่งสวยว่ะ
Why don't you come out and we can play a game together?
เฮ้ย รู้สึกว่าเกมนี้ภาพสวยว่ะ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลย เอาเว้ย
It won't happen again.
ลืมอ่านซับไตเติลไม่ทัน เดี๋ยวค่อยกลับมาภายหลัง โอ้ นี่ไง มีรูปปั้น
It was just a glitch.
แกมร็อกเฟรดดี้ เฮ้ย เป็นไง เกเกอรี่ ยังคงเป็นฉันคิดว่าเธอพบเรา อืม โอเค ตกใจเลย <laughs> ตับตะแก นี่ไงครับ Final Fantasy Security Breach เกมภาคเก้ามาแล้วนะ มอดีเอ่อ ทูคอม โอ้โหยเป็นไงมากเลยครับ นั่นแหละครับ นั่นก็คือ reaction ตัวอย่าง Final Fantasy Security Breach ตอนแรกผมอ่านซับไตเติลแต่ว่าดูอ่านไม่ทันครับ เพราะว่าจะดูไอความสวยงามนะ นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวผมขออ่านซับไตเติลก่อน
Gregory,
เกรเกอรี่ เพื่อนของคุณเป็น
your friends are worried about you.
ห่วงคุณ อ่า นี้ ใช่ไหม
They're here with me.
พวกเขาอยู่ที่นี่กับฉันเปิดออกมา
Please come out.
อืม อ่านซับไตเติลอยู่นี่
Gregory,
เกรเกอ
I may have lost my temper earlier,
รี่ฉันอาจจะเสียจังหวะไปก่อนหน้านี้แต่
but it was just a glitch.
มันก็แค่การดับมันจะ ไม่เกิดขึ้น
It won't happen again.
อีกครั้ง อ่า ต่อไปนะ อันนี้ยังไม่อ่านเลย
It's been such a difficult day for all of us.
มัน เป็นวันที่ยากลำบากสำหรับพวกเขา พวกเราทุกคนทำไมคุณไม่ออก
Why don't you come out and we can play a game together?
มาและเราสามารถเล่นเกมด้วยกัน อืม
It won't happen again.
ว้าว มันจะไม่เกิดขึ้นอีก อ่ะต่อไปเร็ว อืมอ่าตอนนี้แหละเกเกอรี่ยังคงฉันคิดว่าเธอพบเรา
Think she's found us.
อืมเป็นไง <laughs> โอ้ย นี่ไงเรียบร้อยนะทีนี้เราจะมาดู
Gregory,
ภาพในเกมก่อนนะนี่ ไง
your friends are worried
อันนี้ก็คือห้อง ก็จะเป็นกล่อง แล้วก็มีรถโฮกวัสดุพัสดุเออมันเป็นกล่องไง ผมก็ไม่รู้นะมันคืออะไร รู้สึกว่ามันจะมี Easter egg หนึ่งนะผมก็เห็นตั้งแต่แรกนะ นี่ไง
I may have lost my temper
นี่ก็คือทางออก
but it was just a
แล้วก็ อะไรบางอย่างนะครับนี่ท่านผู้ชมมาดูอะไรบางอย่างนี่ไง
It won't
นี่ไงตัวนี้แหละ
happen again.
ตัวละครใหม่มาแล้วก็นี่ไง สี่ตัวไอ้ก็รู้จักแล้วนะไม่อีกห้าตัวห้าตัวก็รู้จักแล้วแต่ตัวที่เพิ่มมา ตัวนี้ครับผมนะนี่มันเป็นตัวตลก แล้วก็ตาตาโบแล้วก็ปากโบด้วย เออข้างหนึ่ง แล้วก็ไอ้นี่ห้องครัวใช่ไหม
It's been such a difficult day for
ไอ้นี้ก็คือ เฮ้ยไอ้นี้
Why don't you come out
ฟุตบอลเป็นน้องเพลง
and play a game together?
เฮ้ยอารมณ์เหมือนคล้ายอวกาศเลยนะเออ <laughs> นี่ไง
It won't happen again.
โอ้อันนี้ก็คือนี่ก็คือรูปปั้นนะรูปปั้นแกรมก็เฟรดดี้เป็นทอง แล้วก็ อันนี้เป็นโปสเตอร์นะถ้าใครจะไม่ผิดเป็นโปสเตอร์นี่แหละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาดูมาดูต่อเลยเฮ้ย ถ้าเป็นเกมออกมาเนี่ยกูก็อยากจะเล่นเกมนะโอ้โห รู้สึกว่าเกมเนี้ยมันจะอยู่ใน PlayStation ห้า นะ Footage เออ PlayStation ห้า Footage เพิ่งออกมาตอนไหนเนี่ย อันนี้ก็คือโอ้นี่ก็คือทางนะ ที่เข้ามาต้องมีอันเนี้ย แล้วก็นี่ไง
It was just a
เฮ้ยถ้ามีจริงเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นวะเออเว้ย
Gregory.
เอาโอเคมาดู jump scare มานี่ไงยังไง jump scare ตาสีแดงใช่ไหม ตัวละครอีกหรือเปล่าว่าจะเป็นตาสีแดงมา คราวนี้ถึงเวลาปรับแสงกันเลยมาไม่รู้ว่านี่ตัวอะไรกันเห็นตาสีแดงมันก็น่ากลัวมากเลยทีนี้ได้เวลามาอยู่อัดปรับแสงกันมาไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรมาถึงเวลาเลื่อนแล้ว นี่ไงไอสีไอ ที่ด้านหน้าก็คือเป็นสีดำๆนะโอ้โหตามันก็น่ากลัวมาก ส่วน background ไอสีดำเนี่ย เห็นเงาตะคุ่มไหมไม่ใช่ตัวที่ไหนก็คือไอ ไอตัววินเนี่ยที่มันเป็นกระต่ายใส่ชุดสีขาวมันเป็นฆาตกรรมเออ นี่ถ้าไม่เชื่อมาดูภาพนี่ นี่ไง ไอตัวนี้แหละ มันเป็นตัววินนี่แล้วก็ถือมีดแล้วก็ตาของมันสีแดง แต่ในในตัวอย่างเราจะเป็นเห็นว่าตาสี สีแดงเปล่งประกายนะโหอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยนะ นั่นแหละครับ เราจะมา reaction จบแล้วใช่ไหมแต่เอาไว้ที่นี่ก็ผมนะ ถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ผมนะโอ้โหรู้สึกว่าตื่นเต้นไอ้ reaction ภาคเก้าเกมออกมาเนี่ยผมต้องรีบรีบเล่นเลยนะ ถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ได้เลยแต่สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับเพื่อนฝูง